ปีที่แล้วมาไม่ทัน ดอกไม้โรยซะก่อน ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจึงมาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ มาตั้งแต่เช้ามืดด้วยนะคะ ตีห้าครึ่งค่ะ เมื่อคืนเราพักค้างที่กระโจมผาหลวงห่างจากวนอุทยานนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ มาถึงเจ้าหน้าที่วนอุทยานยังไม่เปิดบริการเก็บค่าเข้าชมค่ะ เราค่อยจ่ายตอนเราออกมาก็แล้วกันนะคะ พอเดินมาถึงใกล้จุดน้ำตกผาหลวงก็ได้ยินเสียงน้ำตกซ่าซ่ามาแต่ไกลเลยนะคะ ยังพอมีน้ำอยู่ค่ะ หอบมาอีกแล้วค่ะ กระเป๋าใบเดิม หมวกใบเดิม แต่รู้สึกจากสัมภาระเยอะกว่าเดิมนะคะ คิดว่ายังไงปีนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆ จุดที่เรามองเห็นน้ำตกตรงนี้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกทาง เราจะเลือกไปชมที่ไหนก่อนก็ตามใจเลยค่ะ ในระหว่างทางที่เราจะเดินไปทุ่งดอกหญ้า เราก็เก็บเกี่ยวความงาม ชมธรรมชาติไปในระหว่างทางด้วยนะคะ ด้านขวาจะเป็นหน้าผาหินสูงชัน ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นเหวลึกนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินไปตรงนี้ระมัดระวังมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าทางแคบด้วยนะคะ เรามาถึงจุดหยดน้ำทิพย์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหยดลงมาตลอดปีเลยนะคะ มีภาชนะรองรับ เดินมาร้อนๆเหนื่อยๆ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะสัมผัสความเย็นชื่นใจของหยดน้ำทิพย์ได้ เดินผ่านช่วงหินสูงชันมาหน่อยนึง เราก็จะเจอป้ายบอกทางไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามใจเลย มารอบนี้เรายังเลือกที่จะไปทุ่งดอกหญ้าอยู่นะคะ เราจะเดินตามธงสีเหลืองไปค่ะ แต่ในบางช่วงเราก็มองหาธงสีเหลืองไม่เจอ พอมองดูอีกทีโน่นธงปลิวไสวอยู่ไกลๆโน่นแน่ เดินผ่านพลานหินมาก็อดไม่ได้ ที่จะมองย้อนกลับไป มองไปข้างซ้ายทีข้างขวาที เป็นการเสพความงามจากธรรมชาติ ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเที่ยวอย่างนี้มากนัก รักป่า รักเขา รักเราด้วยนะ แม้มีคำคมติดไว้ด้วยนะ ตอนที่เรามาถึงทางเข้าตีห้าครึ่ง มาถึงตอนนี้เห็นไหมคะสว่างโร่แล้ว เราไม่ได้มาถึงที่นี่เป็นคนแรกนะคะ มีคนมาถึงก่อนหน้าเราแล้ว เพราะว่าตอนที่อยู่ลานจอดรถก็มีรถหลายคันจอดอยู่ค่ะ ฝนหยุดตกไปสักประมาณเดือนหนึ่งเห็นจะได้ค่ะ น้ำที่เราเห็นอยู่นี้คาดว่าเป็นน้ำที่เป็นต้นน้ำของน้ำตกผาหลวง เพราะว่าดูตามแนวที่ไหลไปนะคะ ไหลไปทางขวามือ ซึ่งไปทางน้ำตกผาหลวงที่เราผ่านขึ้นมาเมื่อสักครู่ค่ะ แม้ยังไม่ถึงจุดหมาย แต่ว่าเราก็มีความสุขได้ในระหว่างทาง ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ธรรมชาติกำลังเรียกหาอยู่ไง การได้มาเที่ยวชมธรรมชาติอย่างนี้มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในใจมากมายค่ะ วิวดีๆ วิวสวยๆแบบนี้ใน Shopee ไม่มีขายนะคะ มาเจอวิวสวยๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเห็นกี่ทีก็หลงรักไปแล้ว มีคนเขาบอกว่าธรรมชาติก็เหมือนเธอ ทำให้เผลอรักแบบไม่รู้ตัวแน่คำคมมาอีก บางคนก็บอกว่าเกิดมาหาความหมายให้กับชีวิต ความหมายของชีวิตก็คือการได้เดินทางออกไปเจอกับธรรมชาติบ้าง เราไม่ต้องตามหาชีวิตที่หรูหรา เพียงแค่มองหาชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ทำงานมาตลอดหาเวลาพักผ่อนบ้าง เหนื่อยนักพักผ่อนหน่อย แต่ว่าถ้าเหนื่อยน้อยอย่าพักผ่อนนานนะคะ ทิ้งความเหนื่อยเข้าป่าไปให้ธรรมชาติบำบัดบ้าง บางทีการเดินทางเข้าป่า เข้าเขา เข้าไปเที่ยวของเรา สิ่งที่อยากเจอก็แค่ดอกไม้สวยๆในป่าใหญ่ ปล่อยใจเบาๆ ให้ธรรมชาติ ให้ภูเขาโอบกอดเราไว้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแม้ชีวิตนี่มันแฮปปี้มากที่ได้มาเติมพลังใจกับธรรมชาติ เห็นดอกหญ้าต้นน้อยๆปลิวไสวล้อลิ่วลมไหมคะ นั่นล่ะค่ะ สายลมที่พัดผ่านมาทำให้เราได้รู้ว่าโลกไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มีลมเย็นพัดผ่านเข้ามาเป็นระยะ เมื่อมีร้อนได้ก็มีเย็นได้ ก็คงเหมือนกับชีวิตของเรานั่นแหละ มีทุกข์ก็มีสุข ลมร้ายใช่จะมีทุกโมงยาม ขวากหนามใช่จะขวางทุกทางเดิน ตอนนี้เรามองเห็นลานดอกไม้ทุ่งเล็กแล้ว ป้ายสีเขียวเป็นรายละเอียดของชื่อดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เหล่านี้มีชื่อเรียกที่เป็นชื่อท้องถิ่นอยู่แล้ว และที่ได้ชื่อว่าดอกไม้งามนามพระราชทานนั้น มีความเป็นมาก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในธรรมชาติรอบพระวรกายอยู่เสมอ แม้ครั้งเสด็จไปทรงงานณพื้นที่แห่งใด ก็จะทรงชื่นชมความงามของพันไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้หายาก หรือแม้เพียงดอกไม้ป่าต้นเล็กๆ พระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญ พระราชทานชื่อให้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับพันไม้เหล่านั้น ได้เป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ล้ำค่าของประเทศไทยตลอดไป ชื่อเหล่านั้นก็ได้แก่ ดุสิตา มณีเทวา สร้อยสุวรรณา ทิพเกสร สรัสจันทร พอมาถึงลานทุ่งหญ้าเล็ก เราก็จัดการถ่ายรูปทันทีเลยค่ะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่ตามหลังเรามาไม่นาน เดินผ่านเลยไป ไม่นานเขาก็เดินกลับมา บอกว่าตรงนั้นไม่มีอะไร เราก็ถ่ายรูปกันคนละมุมค่ะ เราก็ตั้งกล้องเอง ถ่ายภาพเอง เดินไปเป็นนางแบบเอง ส่วนทีมที่พูดถึงเขามีช่างภาพมาด้วย มีนางแบบมาด้วยสองคน เราก็พยายามถ่ายภาพในจุดที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้ก็คือ ตรงที่เป็นทางเดิน เราจะไม่ไปเหยียบย่ำบนต้นหญ้าที่แสนจะบอบบาง ขออนุญาตแนะนำสำหรับผู้ที่จะมาถ่ายภาพกับทุ่งดอกไม้สวยๆนะคะ หากว่าเป็นชุดกระโปรงก็เป็นภาพพลิ้วๆเบาๆก็จะสวยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีท่านก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้านางแบบโพสท่าสวย ใส่ชุดอะไรก็สวยค่ะ ขอแนะนำจากประสบการณ์คนที่เตรียมชุดไปเต็มกระเป๋านะคะว่าท่านไม่ต้องเตรียมไปเยอะค่ะ สามชุดนี่น่าจะพอดี เพราะว่าโพสท่าไปโพสท่ามาท่านก็จะไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดหรอกค่ะ และก็การเปลี่ยนชุดนี่นะคะ หลายท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ เปลี่ยนชุดยังไง ถามเพื่อนที่ไปก่อนหน้านี้ เขาแนะนำมาว่าใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อกล้ามค่ะ ก็เปลี่ยนชุดได้ง่ายๆตรงนั้นเลย เราไม่มีใครมาดูใครหรอกค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างโพสท่าของตัวเอง วันนี้ลมแรงมาก วนอุทยานน้ำตกผาหลวง อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูโหลน ในท้องที่บ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ กรมป่าไม้ดำเนินการจัดตั้งพื้นที่เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาพธรรมชาติและภูมิประเทศบริเวณนี้จะเป็นเทือกเขาติดต่อกันก็คือ ภูแผงม้า ภูพระทราย ภูหมีเยี่ยม ภูผักหวาน ซึ่งเป็นภูเขาที่มีลักษณะสูงชัน มีที่ราบเป็นลานหินบนเขา สูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบสอง เมตร ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่แนวเทือกเขาหินทรายหลายภู ทอดตามเชื่อมต่อกัน โดยมีน้ำตกผาหลวง เป็นแหล่งท่องเที่ยวดาวเด่นในช่วงหน้าฝน ที่มีปริมาณน้ำมาก ดูสวยงาม แล้วก็ในช่วงฤดูหนาว หลังสายน้ำตกผาหลวงค่อยๆเหือดแห้งไป มวลหมู่ดอกไม้ผลิบานบนพลานหิน บนยอดภูหลวงก็จะค่อยๆเติบโต ออกดอกเบ่งบานสะพรั่ง เกิดเป็นทุ่งดอกไม้ป่าน้ำตกผาหลวง ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงหน้าหนาวของวนอุทยานน้ำตกผาหลวง ที่นักท่องเที่ยวต่างหวังที่จะมาเยี่ยมชมทุ่งดอกไม้ป่า มีนักท่องเที่ยวที่มาเช้ากว่าเราบอกว่าลานดอกหญ้าทุ่งใหญ่อยู่ตรงโน้นสวยกว่านี้เป็นร้อยเท่า เรารีบเดินไปทันทีเลยค่ะ นี่คือทางที่เดินไปทางทุ่งดอกหญ้าทุ่งใหญ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลายๆท่านเดินไปแล้วอาจจะงง เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เพราะว่าเดินค่อนข้างไกลค่ะ ทีมที่เดินไปพร้อมๆกับเรานี่นะคะ ก็สงสัยว่า เอ๊ะ เรามาถูกทางหรือเปล่า เดินไปไกลเหมือนกันนะคะ ถึงกับต้องโทรหาคนที่เดินไปล่วงหน้าก่อนว่า เดินไปตรงไหนแล้วกลับมาหาหน่อย เขาก็เดินย้อนกลับมาปรากฏตัวค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเดินตามไปผ่านพลานหินอันกว้างใหญ่ ผ่านไปตรงนั้นเลยนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ในช่วงทางเดินที่จะไปลานดอกหญ้าทุ่งใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาถึงแล้วก็จะมีรั้วล้อมกันปศุสัตว์ค่ะ บางทีก็จะมีวัวควายของชาวบ้านมาและเล็มหญ้าบริเวณแถบนี้ ก็จึงต้องมีการกั้นรั้วไว้ พอมาถึงลานดอกหญ้าทุ่งใหญ่สวยจริงๆค่ะ สวยมาก สวยกว่าลานทุ่งเล็กเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ สมกับที่นักท่องเที่ยวที่เดินมาก่อนหน้าเราบอกว่าไปที่โน่นสวยมากนะคะ พอมาถึงที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดที่จะตามมาเที่ยวชมทุ่งดอกไม้ป่าที่วนอุทยานน้ำตกผาหลวงแล้ว เมื่อเห็นลานทุ่งเล็กแล้ว อย่าลืมเดินเลาะผ่านพลานหินมาที่ลานทุ่งใหญ่นะคะ จะคุ้มค่ากับการมาเยือนมากๆค่ะ พอมาถึงที่นี่เราก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่เรามาพักค้างใกล้ๆที่นี่ เพื่อที่จะมาทันตอนเช้าๆแดดยังไม่ร้อน ส่วนใครที่แวะถ่ายรูปที่ลานทุ่งเล็กแล้ว เดินมาเพื่อที่จะมาลานทุ่งใหญ่ เดินไกลอยู่หน่อยนะคะ อย่าถอดใจไปซะก่อน เพราะว่าทางเดินที่จะมาลานทุ่งใหญ่ บางครั้งก็ดูเหมือนกับไม่ใช่ทางที่จะเดินมา เหมือนกับไม่ใช่ทางที่จะไปลานทุ่งใหญ่ แต่ถ้าดูตามคลิปที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้มั่นใจเลยค่ะว่าทางข้างหน้าเป็นลานดอกไม้ที่สวยแน่นอน ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่ สามสี่ กลุ่มแล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างจับจองพื้นที่กันคนละมุม เราที่ถ่ายภาพเองเป็นนางแบบเอง เราก็อาศัยช่วงที่ใกล้ๆกับพลานหิน จะได้ไม่ต้องเดินไปไกล จะได้ถ่ายรูปทัน จะได้โพสท่าทันนะคะ ส่วนคนที่มีเพื่อนมาด้วย มีช่างภาพมาด้วยถ่ายภาพให้ได้นี่นะคะ เขาก็ไปที่ใกล้ๆดอกไม้สวยๆ ที่เขาอาศัยมุมกล้องได้ค่ะ ภาพที่เห็นในคลิปตอนนี้อาจจะดูไม่อลังการเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วสวยงามมากๆค่ะ เวลาที่ลมพัดมานี่นะคะ ดอกไม้เริงระบำเห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะ พลิ้วลู่ลมเป็นคลื่น สวยจริงๆ มีโอกาสมาเที่ยวชมให้ได้นะคะ ที่นี่วนอุทยานน้ำตกผาหลวง บ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี และดอกไม้นี้จะมีให้ชมในช่วงปลายฤดูฝนไปจนถึงต้นฤดูหนาวในช่วงระหว่างปลายเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีค่ะ วนอุทยานน้ำตกผาหลวงแห่งนี้ นอกจากทุ่งดอกไม้ป่าอันสวยงามที่ใครๆมาเห็นแล้วจะต้องหลงรักแล้วนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีก มีจุดพักค้างแรม กางเต็นท์ ดูดาว มีถ้ำ มีอ่างจากุชชี่ อะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รับรองคุ้มค่ากับการมาเยือนที่นี่ วนอุทยานน้ำตกผาหลวง มุมนี้มองเห็นดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ทุ่งหญ้า ทุ่งดอกไม้ป่าน้ำตกผาหลวง เป็นดอกไม้ที่เหมือนกับย้อมสีประดับพลานหินกว้างใหญ่ แห่งนี้ให้ดูมีชีวิตชีวา มีสีสันสดสวยสะดุดตา และก็เป็นทุ่งดอกไม้ป่าที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะคะ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงหน้าหนาวของวนอุทยานน้ำตกผาหลวงเลยทีเดียวค่ะ มีหลายท่านที่มาแล้วก็มาอีก มาแล้วก็มาอีก เพราะหลงในเสน่ห์ความงามของดอกไม้น้อยๆนี่เอง ตอนนี้ดอกไม้กำลังเริ่มบานนะคะ ยังมีช่วงเวลาอยู่อีกสักเดือนสองเดือนนี่นะคะ ยังมาชมได้ทันอยู่นะ มาถึงแล้วใครบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะขอโทษทะเล เพราะช่วงนี้ใจโลเลไปหาเขา แน่ ว่าเขาไปนั่น เวลาที่สายลมพัดผ่านมา ดอกไม้ก็พลิ้วไปตามลม ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ มาถึงที่นี่ก็ไม่มีอะไรจะสุขใจ เท่ากับการได้มองออกไปเห็นทุ่งหญ้าสวยๆ เห็นทุ่งดอกไม้สวยๆ เราปล่อยใจเบาๆ ให้ธรรมชาติได้บำบัด แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ ถึงได้รู้ซึ้งถึงคำว่า ธรรมชาติโอบกอดเราเสมอ ดอกหญ้าเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ธรรมชาติที่อาจจะดูธรรมดา แต่ความธรรมดานี่แหละค่ะ ที่ทำให้ธรรมชาตินี่มีค่ามหาศาลเลยทีเดียว การที่เราได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเฉพาะกับเราเท่านั้น แต่มีกับคนรอบข้างด้วย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจต่างๆก็ถูกขับเคลื่อน เพราะว่ามีการเคลื่อนที่ มีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไปข้างหน้าของผู้คน เศรษฐกิจก็ย่อมเคลื่อนที่ตามไปด้วย เศรษฐกิจก็ย่อมก้าวไปตามด้วยเช่นกันค่ะ การที่เราได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ตาม เท่ากับเราเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจให้ดีขึ้น คิดอย่างนั้นไหมคะ เพราะว่ามีการใช้จ่ายเกิดขึ้น มีการหมุนเวียนเงินในระบบ เงินก็กระจายไปสู่ชุมชน เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกื้อกูลกันเสมอ มาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ตอนนี้ สิบนาฬิกาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้ว อย่าลืมพกน้ำดื่ม พกขนมขึ้นมาทานด้วยนะคะ แล้วเก็บขยะกลับลงไปด้วย ในระหว่างทางที่เราเดินกลับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยาน พานักท่องเที่ยวขึ้นไปชมดอกไม้ป่าค่ะ ขากลับลงมา เราจะเดินไปทางน้ำตกผาหลวงนะคะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำเล็กๆค่ะ เป็นสถานที่บำเพ็ญสมณธรรมของพระภิกษุสงฆ์ในอดีตค่ะ เดินมาใกล้บริเวณนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ยิ่งเดินไปใกล้ ไอเย็น ความเย็นของน้ำก็ปลิวมากระทบผิวของเรา รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ มองไปโดยรอบ มองเห็นเบื้องล่างโน้นนะคะ เห็นหลังคาสีฟ้าๆ นั่นคือกระโจมผาหลวงที่เราพักค้างเมื่อคืนนั่นเองค่ะ มองจากน้ำตกผาหลวง มองไปเห็นที่พักเลย ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นั่นคือกระโจมผาหลวง ที่พักค้างเป็นกระโจมค่ะ มีแอร์ด้วย มีพัดลมด้วยนะคะ เคยเห็นนักท่องเที่ยวไปยืนเล่นน้ำตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่เรามารอบนี้เราไม่ได้มีจุดประสงค์จะมาเล่นน้ำ แค่ได้รับไอเย็นๆ แค่นี้เราก็รู้สึกสดชื่นแล้วค่ะ ปริมาณน้ำตกในแต่ละช่วงเดือนก็จะแตกต่างกันนะคะ ตามภาพเล็กที่เราขึ้นให้ดูค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่แห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีพอดี มีน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านชาวบ้านนาเลิน ห้าสิบ หลังคาเรือนเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อผาหลวงมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้บูชานะคะ เราเดินกลับลงไปแล้วนะคะ เป็นทริปที่คุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการมาเยือนมากๆเลยค่ะ ก็ขอเชิญมาเที่ยวชมบุปผางามนามพระราชทาน เป็นไม้ล้มลุกที่มีฤดูเดียวนะคะ รีบมาให้ทันในช่วงนี้ เดือนพฤศจิกายน ธันวาคมยังทันอยู่ค่ะ มาดีเด้อ แล้วก็เมือดีเด้อ กลับดีเด้อนะคะ เมือก็คือกลับบ้านนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนเมืองอุบลค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทุกท่านเลยนะคะ ขากลับเรามาชำระค่าบริการเข้าชมอุทยานที่ป้อมยามหน้าทางเข้าค่ะ ค่าบริการคนไทย ยี่สิบ บาท ค่ารถอีก สามสิบ บาท วันนี้เราจ่ายไป เจ็ดสิบ บาทค่ะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ราว สิบโมงครึ่งแล้วค่ะ เรากลับไปที่พักอาบน้ำอาบท่ากันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือที่พักกระโจมผาหลวง มองไปเห็นน้ำตกผาหลวงอยู่ด้านหน้าไกลๆโน้นนะคะ หากมีโอกาสมาเยือนอุบลราชธานี เชิญมาพักที่นี่ บริการที่นี่ประทับใจมากๆค่ะ ใกล้กับวนอุทยานน้ำตกผาหลวงด้วยนะคะ กระโจมที่พักที่นี่มีทั้งแอร์และพัดลม มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ เรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียว ที่สำคัญใกล้กับวนอุทยานน้ำตกผาหลวงไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอ้อมตะวัน สวัสดีค่ะ